ละพอแต่เปิดผ้ากัง เห็นแฟนนั่ง
สวัสดีครับพี่น้องกะสิมื้อนี้กะซ้อมเต้นกันนะครับ มื้อที่สองกะสิไปพาพาไปเบิ่งพี่น้องว่า ก่อนซ้อมเต้น เด็กเด็กเด็กน้อยก็สิพากันกินข้าวก็สิไปเบิ่งบรรยากาศว่าพากันได้หยังกินมื้อนี้ หนาวหนาวเด้พี่น้องอยู่อยู่โดมเฮานี่หนาวบักคักบรรยากาศหนาวหนาวครับ เตรียมหมอนเตรียมผ้าห่มเรียบร้อยซ้อมเต้นมื้อนี้มาแล้วเฮาเป็นอย่างน้อจ้าท่านผอมีแต่คนถามหา
จ้า
มีแต่คนถามหาท่านผอเอาคือเป็นมัวมัว
ไก่ทอดเกลือของเราค่ะ พี่น้องครับโอ๊ยพี่น้องก็ตกใจแล้วนี่คือไก่ของเขาด้วยค่ะ
แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง
กินแซ่บกินนัวค่ะ
กินเนี้ยกินนัวหอดปัวปัวกินนัวหอดเนี้ย
ตอนนี้ก็มีทอดไก่นะคะ ไก่แล้วก็เนื้อเยอะนะคะ อย่าว่าโครงไก่นะ นี่เนื้อไก่ล้วนๆนะคะ
ไม่มันเป็นไก่จากบังกลาเทศค่ะเพราะหนู
ช่วงนี้แดนเซอร์ซ้อมเต้นเราต้องกินแคลเซียมเยอะๆค่ะเพิ่ม
ใช่ ต้องกินกระดูกเพิ่มแคลเซียมนะคะ
เสียบอยู่แห้งกับตำบักหุ่ง
ไปนี่ลงจ้ะ
เออมันอัน
แล้วก็มีผักกะเพรา
แสงจะต้อง กะเพรา
ผักกะเพราเดือนสิบสองค่ะน้ำเจิงนอง
ไม่ใช่ ผัดหอมหัวใหญ่ใส่ไก่
แซ่บเลยอ่ะพี่น้องมาแล้วค่ะกินข้าว
ตัวหลายๆตัวน้ำเหมือนเพื่อนมึงนะ
โกโกกด้วยคืออีโนดด้วย
เพื่ออีก
เฮ้ย
เพื่ออีก
เนื้อ
<laughs> เป็นอย่าง
มันสิสมา
ใบแล้วบ่เอาแน่เลยรุ่นนะแต่ยังกินจ้าทางเนี่ย
ทั้งอันนี้ก็อันเดียวกัน
อันเดียวกันกับทางนั้น
แม่นอันบอจ้า ทอดนกกระทา
ทอดนกกระทาว่ะทางนี่เอา
อันว่าทอดอันไก่แต่ว่ามันมีหอดป่านี่ได้กินหอดทองป่าตอน
อ่า
โตไปไหนลูก
หนึ่ง
นี่เป็นทอง
มีมันมีของมาไง จะเอาไปที่ไหน
อ๋อของอะไรอะแม่
ผ้ากากเพชรผ้าอะไร
อ๋อค่อยถามนาง
ไอ้ยังก่อนไอ้เห็นไหมคนสวยไปถามพี่ปอที่ลูกผ้าเอามาแล้วเอาไปเก็บไว้ไหน
นี่ค่ะบรรยากาศเฮาทางน่ะอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็ประชุมกันอยู่กับบอสโจนี่เด้อจ้าเฮาปรับเปลี่ยนเวทีใหม่ก็สิเห็นหลายๆช่องแล้วล่ะแต่ว่าก็ฝากเบิ่งช่องนี้นำเด้อค่ะพี่น้องนี่เวทีเราตรงนี้ก็จะมีมาอีกนะคะ วันนี้ก็ไปซื้อพรมกับคุณครูปอใสพรมดำมาปูนะคะ นี่ค่ะ ท่านก็จะเป็นบอสนะคะเนาะ เพิ่นประชุมกับอาจารย์นักดนตรีอยู่นะคะ เรื่องเพลงเรื่องสคริปต์การแสดง ทางพุ่นอันดำๆทางพุ่นก็สิไฟแจ้งๆก็สิเป็นแมวล่าเนาะจ้า นี่ละจ้าบรรยากาศเฮาก็ดี อยู่กันแบบนี้ล่ะค่ะ น้องอาร์มก็เพิ่งมาวันนี้นะคะ
ก็บ่ได้ยาก
น้องอาร์มไปเอ่อฮันนีมูนมานะคะ เพิ่งมานะคะ
อะไรนะ
ไปฮันนีมูนแม่
ที่ไหนหรอแม่ไม่เห็น
ที่อ่อ อะไรนะ
แม่ไม่เห็นเลย
ถ้าไปทะเลอ่ะแม่
ทะเลอิสาจัง
เอออิจฉาน้องเขา
ไม่ได้ไปแต่ทะเลอยู่หลังเวที
ไอ้นี่มันไม่ได้ ว่ามันไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ไม่ไปเย็บชุดช่วยแม่เออต้องเอาใจมันหน่อย
อ๋อ ช่วงนี้เอาใจลูกๆก่อน
เออต้องเอาใจลูกๆก่อน
อืม อุปกรณ์การซ้อมของเรานะคะก็สิมีอ่ามีหมอนมีผ้าห่มนะคะมื้อนี้เพราะว่าเมื่อคืนหนาวหลาย
มีหมดเลยมีหมอนมีผ้าห่มมีนมมีอาหาร
แต่ละคนเตรียมอันเสบียงไว้พุ่น พี่พนักงานก็มาส่งของพอดี
ไปเข้าโครงการคนละครึ่งมา
<laughs> ซ่อนได้เครื่องเดียว
แม่มาเขาคายลูกเสือ มาซ้อมเต้นก็ได้
เออ มาซ้อมเตรียมว่าแม่นเขาใครลูกเสือ
ไม่ไปหลอบกล่องไฟ
มือเพลงเฮาด้วยนั่น
เพลงของแดนเซอร์ด้วยนี่
ฮะ
ทับทิมกรอบ
มา
เปลี่ยนคือ
เป็นหยังจ้า
เมียแกแต่เป็นน้องตาพิมพ์กรอบเมื่อน่ะ
เพิ่นประชุมอยู่เฮาเว้าดังบ่ได้บ่รู้เรื่องอีกแล้ว
เออล่ะ
ตลอดเลยจุ่มนี่
ฉันนึกว่ามันคนญี่ปุ่นเบิดเนาะ
โอ้ยแดนซ้ายก็อยากแต่งหญิงเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ยเมื่อยหลาย เมื่อยหลาย โอ้ยใส่กระโปรงละพุ่น
หนาวหนาวหนาว
นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศเฮา หลังเวทีก็จะเป็นแบบนี้แหละ รอครูมาอยู่นะคะ คุณครูกำลังเดินทางมานะคะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนช่วงซ้อมนะคะ พี่น้องค่ะ ครูกำลังเดินทาง จ้ะ ครูกัดกันค่ะ
เบิดอีหลีแล้วบางท่านคู่นี่ หันบ่มาจากเทียอีหลีสามถุงกับชีวิตบ่ย่างตะกร้า
โอ้ยมันยากเนาะ
นี่
นี่กินเข้าไปนี่บักท่านนี่เขาจะกินนี่
เอาไอ้คู่ที่คู่ยังกินอันนี้
หยุดหยุดหยุด
หิวเข่าวเสียเดี๋ยวนี้ คือสดบามบาม
เขาเหลือความอ้วนเขาจิ้มอาหารเบื้องบานคือกับเขาเซเว่นเขาก็เลยซิม
เราเรียนหิวแล้วล่ะ อืม ฉันมา เอา เขาแบ่งพักแบ่งพวกแล้วเมอันนี้เขาแบ่งมาให้แล้ว
เอาเพิ่นก็
ใช่ใช่นะ
ให้คู่ฝึกของแรดเซอร์กับโยพุ่นแต่ว่าอันของหัวหน้าคอนวอยประธานในมี
<laughs> เพิ่นน่ะคอนวอย
เอาถุงหิวเอาเพลงในอาม หัวหน้าเป็นเด็กคอนวอย
ผู้ฝึกว่าไม่เขียวหรอกหากิน
หรือว่าอุ้ยพ่อเมน อาจารย์นนทรี
ฮะ
อาจารย์นนทรีหัวหน้าอาจารย์นนทรี คือ
เป็นหัวหน้าหลายอย่างแท้
อืม อย่าง พี่ใส่อย่างก่อน
ดูค่ะกัดกัดกันดีดีสองคนนี่ ถ้าไปเบิ่งทางนี้ดอกพี่น้องทางน่ะเพิ่นกัดแต่กัน อะ จากทางนี้ก็ทำงานต่อนะจ๊ะเนาะ
ก็เข้าลวดนะคะ
นำทีมโดยผอ.เฮานะคะ ท่านผอ.พานักเรียนทำอะไรวิชาอะไรนี่
เขามาสั่งความรำคาญให้เขาดิ
อันนี้วิชาอะไรท่านผอ.
อันนี้ก็จะเป็นวิชา อย่างบา
<laughs> วิชาอย่าง
การงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะ
อ๋ออาชีพอย่างนี้เฮ็ดหยังนี่
หรืออ่า อาชีพอ่าเครื่องประดับเครื่องหัวนะคะ นี่ค่ะ
ประดิษฐ์ประดอยบ่เฮ้ย
ประดิษฐ์ประดอย
ประดิษฐ์ประดอยนะคะ
วิชาอย่างเฮือประดิษฐ์ประดอย
คหกรรม
ค่ากรรมบ่
จ้ะ
กพอ
การงานพื้นฐานอาชีพ
กพอ
เออกพ
นี่นะคะจบ
ก็พอสมัยเล็กน้อยบอก
กพอประถมเหรอพี่
ก็ก็จะเป็นเอ่อวิทยากร
การงาน การงานพื้นฐานอาชีพใหม่กพอ
คุณคุณแอนนี่นะคะกำลังเข้ารวดนะคะซึ่งแบบว่า น้องๆก็มาฝึกด้วยนะคะแล้วก็มี วิทยากรคุณเหมียวนะคะ
ค่ะ ค่ะคุณเหมียว
อายุงานอายุงานก็เยอะพอสมควรค่ะชั่วโมงบินก็เยอะพอสมควรเรา
อ๋อ อายุงานเหรอนึกว่าอายุคน
เราจึงใช่ค่ะเราจึงเราจึงเลือกวิทยากรสองท่านนี้มาเอ่อมาให้ความรู้กับน้องๆนะคะ เข้ารวดยังไงทากาวยังไงนะคะไม่ให้ลวกมือนะคะ
ไม่ให้ลวกมือ <laughs> นี่ไงค่ะไม่ให้ลวกมือเคล็ดลับอยู่ถ้วยนี้ค่ะ
นี่เลย
นี่ค่ะนี่ค่ะ
คือเลยเนี่ยคือสิแสบมือแถวว่าเป็นอย่างนี้บายกาวค่ะสิเรียกแต่ละหัวพี่น้องเบิ่งในขวา
<laughs>
สสิแล้วแต่ละหัวสสิเป็นหัวเป็นหางให้เลยเด้
เออเพื่อสิเป็นหัวแบบอลังการให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งแน่
อ บ่แม่นว่าตัดคืบแล้วก็แล้วนะคะนี่
อืม
พิธีรีตองว่าสั่นมายุ่มมาย่วย
หลายขั้นตอนหลายแนวหลายอย่าง
จ้า เยอะมาก
นี่ค่ะระหว่างค่ะคุณครูเนาะค่ะ
กาพอสิบ่ฮ้อนเอาแล้วเนาะเพราะอากาศมันหนาว
อย่าว่าเด้อ
กาวบ่ฮ้อนอากาศมันหนาว
อากาศมันหนาวอยู่แบบ
อั่นลองลองลองแตะปลายกาวเบิ่งดูจ้าเป็นจั่งใดจ้า
ไม่ได้หรอกก็คือแบบว่ามือโพงนะคะ
อ๋อ อืม
มันไม่ว่าสิเทพื้นถนนเนี่ยเด็กพี่น้องเบิ้งลูกกว่า มันคงเหล็กยิ่งกว่า
ยิ่งกุย
ยิงก่อย
ผอ.เราไปไสสลบแล้ว นอนพักผ่อน ท่านรองแหมท่านรอง
เอ้ยเราว่ามันหลับแล้วบอก ปลาลือ
อืม ป้าลือ <laughs> ป้าลือ <laughs> ป้าลือก็มา
ปลาลือหลับเลย
ป้าลือหลับแล้ว
เมื่อคืนนี้พักกันเลิกไปกะ ไปกินข้าวยูร้านนี่เมื่อคืน
ร้านหยัง
ไปกินอ่า
ไก่ย่างลุงหนวด
ไก่ย่างส้มตำไก่ย่างลุงหนวด
ฉันเห็นอัน ว่าลุงหนวด
จ้าสาขาบ้านเพชร
ฉัน <laughs> ไก่ย่างลุงหนวด
ไก่ย่าง แมนค่ะไก่ย่างลุงหนวด
ฉันเห็นคือตะบักทั่วนี่ล่ะ
แมนเพื่อนกะ
อ๋อตะบักฮงใส่บักกอกอีหยังเพิ่นลงน่ะ
รีวิวร้านอาหารมันขึ้นแน่
อัน
ไปโกย
เออ
อันฮะ
นอ
อาหารมันขึ้นไหม
อาหารเมื่อคืนนี้กับซิมีน
ร้านอาหารไหมร้านอาหาร
ร้านอาหารอันลุงหนวดไก่ย่างลุงหนวดเนาะเพื่อนกับซิมีนไก่ย่างข้าวสวนกวาง
<laughs> เออ
จ้าแล้วก็
ส้มตำเหรอ
สมกอ
เออ
ชัยภูมิจะเอิ้นสมกอเด้อพี่น้อง สมกอแบบย้ำเส้นบกอว่าค่อยใส่ใจไปไหนตอนทอฟ้ามือเนี่ยแต่ละตอนสาบลงไปกินกับบ่เบิด
<laughs>
ก็ได้มาแจกส่งเนาะทำ
นี่เอามาเลยนะ
แต่ว่าพงว่าเป็นตอนแกงส้ม
เพราะมันฝานใส่แกงส้มเฮ็ดดีหลาย
เออ
ทางร้านลุงหนวดไก่ย่างกะ
จะเห็นเจ้าของร้านลุงหนวดให้
เพิ่นหลับอยู่ต้นค่ะเพิ่นลูกค้าเพิ่นหลายยังมือเว้น
<laughs>
เอานี่ที่เขาสิบ่พอด้วยนี่
ลูกค้าเพิ่นหลายเพิ่นเลยพักผ่อนแม่นบ่
เนียนค่ะ
เอาคุณดี หาว่าเตาเอามาเลย
อย่าเด้อพี่น้อง
เบิ่งลวดรถค่ะ
พามาเบิ่งส่ำนี้ล่ะ
ลวดนี่น้อยกว่านิ้วก้อยนิดนึงนี่เพิ่นเพิ่นกับเพิ่นกับมีความสามารถเด้พี่น้องวิทยากรของเขาเนี่ยเก่งอีหลีเบิ่งเบิ่ง
เออ
ลาดดาดไฟเป็นโค้งเป็นหยังไปโอ้เพิ่นเฮ็ดดีคัก เศร้าเว้าแน่เพิ่นสิว่าอีกจักหน่อย
ฮะ
เศร้าเว้าแน่เพิ่นสิว่า
จะบอกเนี่ย
สั่งความรำคาญพี่น้อง พี่เต่ามันร้อน
ไปแล้วปิดคลิปหน่อย
ค่ะพี่น้องกะ ฝากพี่น้องติดตามอันชิ้นงานของไม้เฮาเด้อค่ะมัน ก็สิเป็นอันเครื่องใส่นี่แหละค่ะก็สวยงามเฮาก็เฮ็ดขึ้นมาใหม่เพื่อ
เพื่อให้พี่น้องได้เบิ่ง
แมนค่ะเพื่อพี่น้องได้เบิ่งสิ่งใหม่ๆให้มันได้แปลกตาขึ้นให้มันดูสวยงามขึ้นบ่ซ้ำซากและจำเจเนาะค่ะเนาะคนก็อลังการยิ่งกว่าค่ะรอบนี้ผู้ใดว่าซื้อบัตรกะฟ้าวซื้อบัตรเด้อพี่น้องเหลือเวลาอีกบ่กี่มื้อนี้มื้ออื่นก็เก้าสิบแล้วเนี่ยพี่น้องค่ะบัตรหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาททางอ่าสาวน้อยแฟนเพจนะคะรีบซื้อเลยนะคะ
อ๋อ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ
ฝาก ฝากติดตามนะเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย